อ่าสวัสดีครับ นี่คือเรียลลีตี้บันทึก สิบ เดือนแห่งการเเจ้งเกิด ก็ไม่รู้ตอนที่เท่าไหร่แล้ว แต่วันนี้กลับมาบ้านแล้วครับ หลังจากไม่ได้กลับมา เจ็ด เดือนนี่กลับครั้งแรกนะครับในรอบ เจ็ด เดือน ก็ไม่ชินกับบ้านเท่าไหร่เลย <laughs> อ่าพ่อถ่ายสภาพบ้านให้ดูหน่อยพ่อ นี่สภาพบ้านนะครับ บ้านผมเองครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ธรรมดานะครับ ที่ซื้อไว้ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว นี่สภาพบ้านนะครับ เตียงนอน ห้องครัว ห้องน้ำ บ้านเล็กๆนะครับ บ้านเล็กๆ อยู่กันสองคนพ่อกับลูก ถ่ายคีย์บอร์ดได้ป่ะคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนี่โชว์หน่อย <laughs> อ่ะนั่งนะนั่งนั่งนะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ มุมฟังเพลงและแต่งเพลงนะครับผม นี่ฮะยังฟังอยู่เลยฮะ ชอบฟังเพลงจาก เล่นเครื่องเล่นซีดีมากกว่านะครับ มันได้อารมณ์มากกว่า เพราะว่าเวลาฟังแล้วมันคิดถึงสมัยเด็กๆอะไรอย่างงี้ไม่ชอบฟังจาก เอ็ม พี สาม เท่าไหร่ครับผม อืม ก็วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นดนตรีกับพ่อนะครับผม ผมเล่นดนตรีกับพ่อ ในเพลงเธอที่รักนะครับ เดี๋ยวพ่อจะตีกลอง แล้วผมเล่นกีตาร์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไง อ่า
กดไปลูก
ยังไม่กดพ่อ นี่ อืม
เห็นป่ะ
เออ ประมาณนี้ดีกว่า ตั้งอย่างนี้ดีกว่า
อืม นี่เห็นแล้วก่อน ถูกไหมลูก
สูงไปฮะ
แค่แค่แค่นี้แค่โต๊ะไอ้ที่อัดเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวพ่อตีกลองนะ เดี๋ยวอาร์มจะเล่นกีตาร์ ลองดูครับ
แบบเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ครับ ใช่แบบเมื่อกี้นี้ อ่ะหนึ่งสองสามครับ ใครเคยเพ้อลำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจมีใครมาเทียบ เรียกรักเราเล่น เป็นรับรอง ที่สองใจคงเป็นไป โอเค ล่มสลายนะ ตอนนี้ล่มสลายแล้ว ไปได้แค่นี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวถ่ายให้พ่อ ถ่ายพ่อให้ดูครับผม นี่ นี่พ่อผมเองฮะ คุณพ่อนะครับผม <laughs> ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบสี่สิบเจ็ดแล้วลูก
สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม อืม คีย์บอร์ดพี่เล่นอยู่ พ่อชอบวงดนตรีอะไรในดวงใจครับผม
ชาตรีลูก
ชาตรีอมสุวรรณนะฮะ
ไม่ใช่ฮะวงชาตรีครับ
วงชาตรี อ๋อ วงสมัยก่อนใช่ไหมครับ
คาถาพุทธสถานไรภพอ่ะ
พ่อชอบฟังเพลงอะไรที่สุดครับ
แฟนฉัน
แฟนฉันนะฮะ
สมัยนั้นนะฮะ
สมัยนั้นนะฮะ โอ้
แล้วก็ไปหาดใหญ่
ฮะ
เพลงที่ไปหาดใหญ่เท่านั้นฉันยังจดจำของวงชาตรีเล่นไงลูก
ไปหาดใหญ่ วงชาตรีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ แล้ว อะไรอะไรเนี่ย เออ แล้วเพลงในดวงใจคือเพลงแฟนฉันวงชาตรี
ครับแล้วก็สองเพลงเนี่ยเพลงที่พ่อชอบสมัยนั้น
อ๋อแล้ว
แล้วตอนหลังพอนั้นมาพ่อก็มาชอบยุคของแกนเอ็ก
แกนเอ็กนะครับอ๋อชอบเหมือนกันแกนเอ็ก
ครับ ของไอ้ดนุพลแก้วการ
แต่คุณแก้วการอืมพ่อร้องได้ทุกเพลงของแกนเอ็กเลยป่ะพ่อ
ครับ รู้เพลงครับแต่ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้อะ <laughs> กะให้ร้องซะหน่อยนะฮะเนี่ย อ่าครับผม พ่อมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆอาร์มและอาร์มตัวอาร์มไหมครับแบบวัยเรียนอย่างเงี้ยเออ
ก็
แล้วก็ความฝันอย่างเงี้ยแบบอาร์มมีฝันที่จะทำความฝันให้เป็นจริงภายในสิบเดือนเนี่ย
ไม่มีอะไรก็เพียงว่าพ่อเชื่อว่าอาร์ม เป็นเด็กดีอยู่แล้ว
อ่าครับ
แล้วก็ สมัยเรียนมก็เพื่อนๆก็รักอาร์มพ่อก็เลยไม่มีห่วง
อืม
ห่วงอย่างเดียวคือว่า กลัว อาร์มจะทำอะไรไม่ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะพ่อรู้ว่าอาร์มทำได้ทุกอย่าง
อ๋อแล้วครับแต่แต่เฉยช้า
แต่ว่า พ่อ เพียงว่าพ่อกังวลเฉย
อ๋อครับอืม
ๆไม่มีอะไรก็คือเรียนก็ไม่ก็ตามไม่บังคับจบมาหรือว่าทำงานพ่อไม่บังคับพ่อให้อิสระแก่ลูกหมดนะลูก
อืมครับผม อ่า แล้วยังไงฮะ <laughs> จะถามอะไรล่ะ
ก็เพียงว่าให้ลูกตั้งใจเรียนอยู่ใน นึกถึงทำอะไรก็นึกถึงพ่อแม่
โอ
ว่า
้
ตอนนี้ พ่อแม่เป็นภาระให้กับอาร์ม และอนาคต ไม่ใช่คือว่าตอนนี้อาร์มเป็นภาระให้กับพ่อแม่ต่อไป พ่อแม่ก็ต้องเป็นภาระให้กับอาร์มคืออาร์มต้องเลี้ยงดูพ่อแม่
อ๋อครับอืม <laughs>
เอาละลูก
พอพอแล้วครับโอเคถ่ายอาร์มมั่งก็แหละครับนี่ฮะ อืม นี่ก็เป็นพ่อผมนะครับดูใจเย็นมากครับผมอืม เห็นอย่างนี้ก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันนะฮะแต่คนละสายกับผมผมชอบร็อกพ่อชอบป๊อป <laughs> เอ่อ อ่าก็ไม่ไม่มีอะไรจะบอก
การเรียนเป็นยังไงบ้างลูก จากนักเรียนเป็นนักเรียนขาสั้นมแล้ว มาเรียนในรั้วมหาลัยนี่มันแตกต่างยังไง
แตกต่างครับตอนปีแรกเข้ามาก็รู้สึกหวือหวาครับผมว่าเฮ้ยเราเข้ามาปีหนึ่งแล้วเหรอไม่น่าเชื่อว่าเราเรียนปีหนึ่งนะเนี่ย เราเรายังเหมือนเด็กป ห้า อยู่เลยความคิดเป็นเด็กอยู่เลยอ่าแต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วตอนนี้ก็ขึ้นปีสองแล้ว ก็คิดว่าตัวเองแก่แล้วอีกสองปีจะจบแล้วเหรออีกสองปีต้องทำงานละเร็วจังเลยอะไรอย่างนี้ก็
แล้ว อนาคตก็คือตอนนี้ปีสองมันก็โอเคแต่พอขึ้นปีสามเนี่ย แล้วอีกปีนี้วันเดือนมันเร็วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปีสี่แล้วก็จบวางแผนอนาคตไว้อย่าง
ก็ วางไว้คร่าวๆครับตอนนี้ก็วางสั้นๆก่อนสิบเดือนนี้อยากทำดนตรีให้มันประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางแผนก็ว่า จบไปก็ต้อง ทำงานเลยอะไรเงี้ยอาจจะทำงานแต่ทำงานเกี่ยวกับพวกการบินอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปสอบก่อนถ้าไม่ได้ก็ข้าราชการ ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็พนักงานตอกต่อยธรรมดา อะไรอย่างเงี้ยนะพอมีตังค์ให้แบบทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับผมยังไงก็ไม่ทิ้งพ่อแม่อยู่แล้วครับ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้ที่ตั้งต้องทำเลยคือหน้าที่ของเราเลยคือต้อง
เรียนอะเรียนครับเรียน
ต้อง ตั้งใจเรียนใช่ไหมลูก
ทำให้พ่อแม่สบายใจก่อนครับแต่ทำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งทำให้สบายใจก่อนก็ฝากทุกคนไว้นะครับ รักพ่อรักแม่มากๆนะครับผม อ่า ให้ถ่ายถ่ายอีกข้อลืมไปก็วันปีใหม่นะครับผมก็นี่ครับฉลองกับธรรมดาธรรมดานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วอีกสองวันก็วันปีใหม่แล้ว